กิจวัตรประจำวันของพรานหันที่นอกจากจะเข้าป่าล่าสัตว์แล้วก็ยังเอาชิ้นส่วนของสัตว์ป่าที่ล่ามาได้ออกไปขายยังตัวเมืองที่อยู่ไกลออกไปจากหมู่บ้านของตนเองซึ่งทุกครั้งไม่ว่าจะเข้าไปล่าสัตว์ในป่าหรือว่านำชิ้นส่วนของสัตว์ป่าออกไปขายพรานหันมักจะไปกับเพื่อนที่มีความสนิทสนมกันมาตั้งแต่หนุ่มซึ่งก็คือพรานฉายแม้ว่าทั้งคู่จะเข้าป่าล่าสัตว์ไปด้วยกันทุกครั้งแต่ก็จะแยกกันไปหาที่นั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าคนละที่กันพรานหันแกไม่ชอบเข้าไปนั่งห้างอยู่ในป่าลึกเพราะว่าบริเวณที่แกเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่เป็นประจำนั้นก็ถือว่าลึกมากและไกลจากหมู่บ้านอยู่พอสมควรแล้วส่วนพรานฉายทุกครั้งที่เข้าไปในผืนป่าก็มักจะเดินเลยจากจุดที่พรานหันนั่งห้างอยู่เข้าป่าลึกไปหลายชั่วโมงกว่าจะหาที่เหมาะๆมัดห้างของตนเองขึ้นมาตามความชอบที่เคยทำมาทุกครั้งตั้งแต่สมัยหนุ่มๆขากลับออกมาจากป่าพรานฉายก็จะเดินออกจากป่าลึกเดินเท้าออกมาจากจุดที่ตนเองเข้าไปนั่งห้างก่อนที่จะมาถึงจุดที่พรานหันนั่งห้างอยู่เพื่อจะรอกลับเข้าหมู่บ้านพร้อมกันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรซึ่งความจริงแล้วเมื่อสมัยหนุ่มๆทั้งคู่ก็เคยนั่งห้างด้วยกันไม่ว่าจะเข้าไปยังผืนป่าแถบไหนเพิ่งจะแยกจากกันเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วนี่เองทั้งคู่ต่างก็เป็นพรานมีฝีมือดีไม่ต่างกันกับพรานรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ที่หากินอยู่ในผืนป่าเดียวกันไม่เคยเจอกับเหตุการณ์ร้ายๆใดๆแม้แต่ครั้งเดียวไม่ว่าสิ่งที่เกิดจากสัตว์ป่าหรือว่าอาถรรพ์ต่างๆก็ตามวิชาอาคมก็มีติดตัวกันอยู่บ้างพอสมควรพอที่จะเอาตัวเองรอดปลอดภัยจากสิ่งต่างๆที่อยู่ในผืนป่าได้เนื้อหนังชิ้นส่วนของสัตว์ป่าที่ล่ามาได้ทั้งคู่ก็จะหามกลับไปที่หมู่บ้านเพื่อให้เมียของตนเองได้ชำแหละแยกชิ้นส่วนต่างๆไปทำตามกรรมวิธีที่ตนเองนั้นถนัดนั่นก็คือการลมควันและตากแห้งบางส่วนก็จะเก็บเอาไว้กินบางส่วนก็จะเอาไปขายเพื่อที่จะเอาเงินที่ได้มานั้นซื้อข้าวของจำเป็นกลับมาที่หมู่บ้านซึ่งชาวบ้านหรือแม้แต่พรานที่ต่างก็หาของป่ากลับมาได้ก็จะทำวิธีการเดียวกันหมดคือเก็บเอาไว้กินแล้วก็เอาไปขายก็เลยทำให้ความเป็นอยู่ของชาวบ้านแม้ว่าจะอยู่ในผืนป่าไม่ได้อดอยากลำบากยากเข็ญอะไรมากนักการเดินเท้าเพื่อนำเอาของป่าออกไปขายยังตัวเมืองจะใช้เวลาเดินไปกว่าจะถึงครึ่งค่อนวันจึงได้นำเอาของป่าพวกนั้นไปขายไม่หมดช่วงเย็นก็มักจะพักกันอยู่ตามวัดตามวาที่อยู่ในตัวเมืองก่อนที่รุ่งเช้าจะนำเอาของป่าของตนไปขายในตลาดอีกครั้งจนหมดก็นำเอาเงินที่ได้มาไปซื้อข้าวของเครื่องใช้จำเป็นแล้วก็รีบเดินทางกลับเข้าหมู่บ้านก็กินเวลาป่าเข้าไป2 วันเต็มๆแล้วของป่าที่ชาวบ้านหรือแม้แต่พรานพากันเอาออกไปขายในตัวเมืองมีเท่าไรก็หมดไม่เคยมีเหลือกลับมาเพราะเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมากเมื่อถึงเวลาที่พรานหันกับพรานฉายจะต้องเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอีกครั้งทั้งคู่ก็สะพายย่ามแบกปืนเดินหายเข้าป่าไปที่ท้ายหมู่บ้านตั้งแต่ช่วงหลังกินข้าวเช้าอิ่ม ทั้งสองไม่เคยล่าสัตว์ใหญ่แม้แต่ครั้งเดียวเพราะว่ามันเกินความจำเป็นที่จะขนเอาชิ้นส่วนของมันกลับมาได้ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นหมูป่ากับกวางป่าที่นอกจากเนื้อหนังของมันจะเป็นที่ต้องการของตลาดแล้วทั้งเขี้ยวหมูป่าและเขากวางก็ยังมีราคาสูงเป็นที่ต้องการกับผู้ที่ชอบสะสมและนำเอาไปเป็นเครื่องรางของขลังเดินเท้ากว่าจะถึงที่หมายที่พรานหันมักจะเข้าไปนั่งห้างอยู่เป็นประจำก็เป็นช่วงเวลาประมาณสักเที่ยงเที่ยงทั้งสองก็ได้แยกย้ายกันโดยครั้งนี้พรานฉายได้สั่งเอาไว้ว่าหากว่าตนเองกลับมาไม่ทันก็ขอให้พรานหันกลับไปก่อนซึ่งพรานฉายเองก็เคยสั่งกับพรานหันแบบนี้มาแล้วหลายครั้งไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติอะไรหลังจากที่จัดการกับหมูป่าตามที่ต้องการได้แล้วในช่วงดึกๆรุ่งเช้าพรานหันก็ได้หามเอาหมูป่าตัวขนาดพอเหมาะกลับเข้าหมู่บ้านทันทีโดยไม่ต้องรอพรานฉายตามที่แกได้สั่งเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อกลับไปถึงหมู่บ้านแล้วพรานหันก็ได้เอาหมูป่าตัวนั้นให้เมียเป็นผู้จัดการทั้งหมดส่วนตนเองก็ใช้เวลาช่วงกลางวันพักผ่อนตื่นขึ้นมาในช่วงบ่ายๆก็ล้างหน้าล้างตากินข้าวกินปลาเสร็จสรรพก็ได้เดินไปที่เรือนของพรานฉายที่แม้จะอยู่หมู่บ้านเดียวกันแต่เรือนของทั้งสองก็อยู่ห่างกันเกือบครึ่งกิโลเมื่อไปถึงก็เห็นเมียของพรานฉายเก็บกวาดเรือนชานของตนเองอยู่เมื่อเห็นพรานหันเข้าไปก็ถามไถ่ว่าทำไมถึงไม่เห็นพรานฉายกลับออกมาจากป่าเสียทีซึ่งนี่มันก็ใกล้จะเย็นมากแล้วพรานฉายไม่เคยทำตัวเหลวไหลแบบนี้มาก่อนแม้ว่าหลายครั้งจะกลับออกมาจากป่าช้ากว่าพรานหันก็ไม่น่าจะเกินเที่ยงเมื่อรู้ว่าพรานฉายยังไม่กลับออกมาจากป่าพรานหันจึงได้เดินกลับไปที่เรือนของตนเองตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรว่าจะมีเหตุการณ์ร้ายๆตามมาคิดเสียว่าถ้าเย็นนี้พรานฉายยังไม่กลับออกมาจากป่าก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้รุ่งเช้าก็คงจะกลับออกมาเองรุ่งเช้าของวันรุ่งขึ้นพรานหันก็จัดเตรียมชิ้นส่วนของสัตว์ป่าที่เมียได้เตรียมเอาไว้ให้เพื่อจะนำเอาไปขายในตัวเมืองนั่งกินข้าวกินปลาเสร็จก็ช่วง2 โมงกว่าๆถึงได้หาบเอาตะกร้าที่ใส่เนื้อหนังของหมูป่าที่ลมควันเอาไว้เดินออกจากบ้านไปตรงดิ่งไปที่เรือนของพรานฉายเพราะต้องผ่านไปที่นั่นอยู่แล้วเมื่อไปถึงถามไถ่เมียของพรานฉายก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าพรานฉายจะกลับออกมาจากป่าแต่ก็ต้องหาบเอาของเข้าไปขายในตัวเมืองอยู่ดีก็เลยไม่ได้ถามไถ่พูดคุยอะไรกันมากมายนักกลับมาจากตัวเมืองก็ซื้อข้าวของเครื่องใช้จำเป็นใส่หาบกลับมาด้วย2 วันที่พรานหันเข้าไปในตัวเมืองกลับมาแวะถามไถ่เมียของพรานฉายก็บอกว่าป่านนี้พรานฉายก็ยังไม่กลับออกมาจากป่าเลยเมื่อรู้แบบนั้นก็ทำให้พรานหันรู้สึกร้อนรนเป็นห่วงพรานฉายซึ่งเป็นเพื่อนรักว่าไม่รู้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับพรานฉายหรือไม่เวลาที่กลับมาจากตัวเมืองถึงหมู่บ้านนั้นก็เป็นช่วงเวลาใกล้จะเย็นแล้ว ก็คงจะต้องรอเวลาให้ถึงเช้าของวันรุ่งขึ้นเสียก่อน คืนนั้นพรานฉายได้หลับพักผ่อนเต็มที่เพื่อจะได้มีแรงเข้าป่าไปตามหาพรานฉายเมื่อมุ่งหน้าเข้าไปยังผืนป่าในช่วงสายๆพบเห็นกับพรานบางส่วนที่ออกมาจากผืนป่าถามไถ่ถึงพรานฉายก็ไม่มีพรานคนไหนพบเห็นร่องรอยของพรานฉายแม้แต่คนเดียวไม่ต้องบอกก็รู้ว่าพรานฉายต้องมีเรื่องแน่เวลาผ่านมาถึง 2-3 วันแบบนี้ถ้าหากไม่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็คงจะออกมาจากผืนป่าแล้วแกรีบสาวเท้าเดินเข้าป่าเลยจุดที่แกนั่งห้างอยู่เป็นประจำเข้าไปลึกมากพอสมควรก็ไม่พบเห็นร่องรอยอะไรที่พรานฉายจะทิ้งเอาไว้ให้เห็นบ้างระหว่างที่เดินเท้าสำรวจไปทั่วก็ต้องระวังภัยอันตรายรอบด้านเพราะก็ยังไม่รู้ว่าพรานฉายเจอกับอะไรเข้าซึ่งมันก็อาจจะเป็นสัตว์ป่าดุร้ายที่พรานป่าทั่วไปมักจะเจอกันอยู่เป็นประจำบางคนก็เคยถูกสัตว์ป่าทำร้ายบาดเจ็บหรือไม่บางคนก็ถูกสัตว์ร้ายฆ่าตายเป็นผีเฝ้าป่าไปเลยก็มีซึ่งนั่นมันเป็นเรื่องที่ทำให้พรานหันหวั่นวิตกเป็นอย่างมากไม่อยากให้พรานฉายซึ่งเป็นเพื่อนรักต้องมาเจอกับเหตุการณ์แบบนั้นหลังจากที่ใช้เวลาเดินสำรวจไปทั่วก็ไม่พบเห็นร่องรอยใดๆเลยเวลาก็ใกล้จะค่ำเต็มทนแล้วพรานหันจึงได้ตัดสินใจหาต้นไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างเพื่อเป็นที่พักกะว่ารุ่งเช้าของวันรุ่งขึ้นจะต้องออกตามหาใหม่จนกว่าจะพบหรือไม่ก็เจอร่างของพรานฉายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามหลายพื้นที่ของผืนป่าที่เข้าไปสำรวจจนทั่วก็ยังไม่พบเห็นร่องรอยว่าจะมีสัตว์ร้ายใดๆหลังจากที่มัดห้างเพื่อเป็นที่พักเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มองสำรวจไปทั่วเผื่อว่าจะเห็นร่องรอยอะไรบ้างจนแสงตะวันเริ่มลับไปจากฟากฟ้าความมืดก็เข้าปกคลุมทันทีแทบจะมองอะไรไม่เห็นอีกทั้งผืนป่าในบริเวณนั้นก็ยังเงียบแทบจะไม่ได้ยินเสียงสัตว์ป่าเสียด้วยซ้ำผ่านไปจนถึง2 ทุ่มก็ยังไม่ได้ยินแม้แต่เสียงของจิ้งหรีดแมลงใดๆแสงจันทร์ก็ช่างไม่เป็นใจไม่ยอมโผล่ขึ้นมาสาดแสงให้ได้เห็นอะไรได้บ้างเลยจนช่วงเวลาประมาณเกือบ4 ทุ่มก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเหยียบย่ำใบไม้แห้งย่องเข้ามาเบาๆใกล้กับนั่งห้างของพรานหันแกจึงพยายามเพ่งสายตามองหาเจ้าของเสียงฝีเท้านั่นเพราะคิดว่าน่าจะเป็นสัตว์ป่าแต่ก็ยังมองไม่เห็นว่ามันมาทางไหนก่อนที่เสียงของมันจะเงียบหายไปเป็นเวลาเกือบครึ่งชั่วโมงซึ่งพรานหันที่อยู่บนนั่งห้างก็แทบจะไม่กระดิกเพราะยังไม่รู้ว่ามันเป็นสัตว์อะไรกันแน่อาจจะเป็นสัตว์ร้ายก็เป็นได้ปืนในมือก็กำเอาไว้แน่นเพื่อเตรียมพร้อมหากว่าเกิดอะไรขึ้นจนแสงจันทร์เริ่มพ้นโผล่ยอดไม้ขึ้นมาสามารถที่จะมองเห็นอะไรต่อมีอะไรได้บ้างสายตาของพรานหันก็มองเห็นร่างของคนผู้หนึ่งยืนแงนมองขึ้นมาบนนั่งห้างของตนเองก็ต้องทำเอาตกใจเพราะว่าร่างที่เห็นนั่นก็คือพรานฉายเพื่อนรักของตนเองนั่นเองไม่รู้ว่าพรานฉายโผล่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่ทันได้คิดได้สังเกตอะไรทั้งสิ้นรีบบอกเพื่อนรักให้รีบปีนขึ้นมาบนนั่งห้างทันทีซึ่งร่างของพรานฉายก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร ทำท่าทางเพื่อจะปีนขึ้นมาบนนั่งห้างของพรานหันแต่จนแล้วจนรอดก็ไม่สามารถที่จะปีนขึ้นมาได้นั่นก็เลยทำให้พรานหันเกิดความสงสัยขึ้นมาจึงได้ถามว่าทำไมวันนี้ถึงปีนขึ้นมาบนต้นไม้ไม่ได้พรานฉายก็ไม่ได้ตอบอะไรยังคงทำท่าตะเกียกตะกายจะปีนขึ้นมาอยู่แบบนั้นพรานหันสังเกตได้อีกอย่างก็คือว่าที่ตัวของพรานฉายไม่รู้ว่าอาวุธปืนกับย่ามที่ใช้สะพายอยู่เป็นประจำหายไปไหนยิ่งทำให้พรานหันเพิ่มความสงสัยในตัวของพรานฉายขึ้นมาเพราะถามอะไรก็ไม่ยอมตอบยอมพูดสายตาของพรานฉายได้แต่จ้องเขม็งขึ้นไปบนนั่งห้างบังเอิญว่าสายตาของพรานหันมองเห็นบางอย่างกระดิกอยู่ทางด้านหลังของพรานฉายเข้าก็เกิดความตกใจขึ้นมาเพราะแม้ว่าจะเคยได้ยินเรื่องราวแบบนี้มาก่อนแต่ก็ยังไม่เคยมีประสบการณ์พบเจอมาด้วยตัวเองซึ่งก็ด้วยความที่เป็นพรานที่มีประสบการณ์มากคนหนึ่งจึงได้ล้วงเอากระสุนออกมาจากย่ามบริกรรมคาถาอาคมของตนเองที่พอมีเป่าพรวดพรวดลงไปที่กระสุนปืนแล้วก็สับเปลี่ยนกระสุนปืนที่อยู่ในลำกล้องออกใส่กระสุนอาคมของตนเองเข้าไปแทนก่อนที่จะหันปลายกระบอกปืนลงไปที่ร่างของพรานฉายแล้วก็สับไกโป้งโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากกระสุนพุ่งเข้ากลางหน้าผากของพรานฉายที่แหงนหน้าขึ้นมองจนทรุดหวบลงไปที่พื้นส่งเสียงร้องโฮกออกมาเสียงดังลั่นด้วยความเจ็บปวดเพียงแค่พริบตาเดียวเท่านั้นมันก็ลุกพรวดพลาดกระโจนหนีออกไปจากใต้นั่งห้างของพรานหันทันทีโดยที่ร่างของมันได้เปลี่ยนไปเป็นเสือลายพาดกรไปแล้วแม้จะรู้สึกตื่นเต้นและตกใจอยู่บ้างแต่พรานหันก็ยังมีสติพอที่จะจัดการกับไอ้ลายเสือสมิงนั่นได้แม้จะไม่ได้ทำให้มันถึงกับตายแต่มันก็คงจะหนีไปไม่รอดกระสุนอาคมที่เจาะพุ่งเข้ากลางแสกหน้านั้นคงจะไม่ทำให้มันรอดจากความตายไปได้แน่รุ่งเช้าจะรีบตามไปสำรวจว่ามันหนีไปตายอยู่ที่ไหนแน่เผื่อว่าจะพบเห็นร่องรอยของพรานฉายซึ่งเป็นเพื่อนรักบ้างพอฟ้าสางของวันรุ่งขึ้นพรานหันรีบปีนลงจากนั่งห้างเดินตามร่องรอยเลือดของไอ้ลายเสือสมิงที่ถูกยิงไปเมื่อคืนออกจากจุดที่แกนั่งห้างไกลออกไปเกือบกิโลเมตรก็พบร่างของไอ้ลายเสือสมิงนอนตายจมกองเลือดอยู่ในพุ่มไม้ตาเหลือกถลนอ้าปากค้างจึงได้เดินสำรวจไปทั่วๆบริเวณนั้นถึงได้พบร่างของพรานฉายที่นอนตายอยู่ไม่ไกลจากร่างของไอ้ลายเสือสมิงนั่นมากนักโดยที่ร่างของพรานฉายนั้นถูกกัดฉีกเนื้อหนังกินไปจนหมดเหลือแต่เศษซากโครงกระดูกกับหัวเสื้อผ้าและข้าวของที่พอจะจำได้ว่าเป็นของพรานฉายรู้แน่ว่าต้องเป็นฝีมือของไอ้ลายเสือสมิงตัวนี้เป็นแน่เมื่อคืนตั้งใจเอาไว้ว่าหากไม่พบร่างของพรานฉายก็จะถลกเอาหนังของไอ้ลายเสือสมิงกับเขี้ยวของมันออกไปขายในตัวเมืองคงจะได้ราคาอยู่มากโข แต่พอมาเจอร่างของพรานฉายจึงได้ตัดสินใจห่อเอาร่างของพรานฉายที่เหลือย้อนกลับไปที่หมู่บ้านแม้จะสร้างความเสียใจให้กับพรานหันเป็นอย่างมากแต่ก็คงจะทำอะไรไม่ได้มากไปกว่านั้นโชคดีแล้วที่สามารถจัดการกับไอ้ลายเสือสมิงนั้นได้ไม่เช่นนั้นก็อาจจะเป็นตนเองอีกคนที่ต้องกลายไปเป็นเหยื่อให้กับมันหากมันดักซุ่มโจมตีระหว่างทางไม่โผล่เข้าไปที่นั่งห้างของตนเองเมื่อคืนซะก่อนเมื่อนำร่างของพรานฉายกลับไปที่หมู่บ้านก็สร้างความเสียใจให้กับลูกเมียของพรานฉายเป็นอย่างมากหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ร้ายๆขึ้นพรานหันแกจึงตั้งปฏิญาณเอาไว้ว่าจะดูแลครอบครัวของเพื่อนรักเป็นอย่างดีซึ่งเวลานี้ลูกชายของพรานฉายก็10 กว่าขวบแล้วอีกไม่กี่ปีก็สามารถที่จะเรียนรู้วิชาการล่าสัตว์เพื่อที่จะหาเลี้ยงผู้เป็นแม่และน้องๆได้ต่อไปอย่างไม่ยากลำบากเรื่องการเกิดแก่เจ็บตายนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาที่พรานหลายคนก็เคยพบเจอมาแล้วซึ่งมันก็สร้างความเจ็บปวดเสียใจให้กับครอบครัวและผู้ที่อยู่ด้านหลังไม่น้อยแต่ชีวิตมันก็ต้องดำเนินไปตามกาลเวลาของมันไม่มีทางที่ใครจะหลีกเลี่ยงพ้นเรื่องเหล่านี้ไปได้แม้แต่คนเดียวไม่เว้นแม้แต่พรานหันหลังจากวันนั้นก็ไม่เคยอยู่ในความประมาทแม้แต่ครั้งเดียวยามเมื่ออยู่ในผืนป่า